ลุ้นไปซุ่มไปเดาไปเฮ้ยกัดกัดโดนสิ โอ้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 จับช็อกก่อนนะจับช็อกก่อนเดี๋ยวคันหัก
เนี่ยสุดแล้วนะเบรก เนี่ยดึงไม่ออก
ส่งเลยครับรถคันส่งไปเลย นะสิ่งระวังนะครับ นี่ไง กัดโดนแล้วครับทุกคน สายวิ่งเลย นี่ไง กลับมา กลับมา ออกมานี่ ออกมา ออกมาออกมา
เป็นไงบ้างพี่
โอ้ดีเกงยีน มีหมวกกันน็อกโอ้โห เราจะไปได้ถึงไหนเนี่ย
ไปได้อยู่ครับรถเครื่องมันโอเคอยู่
ใครจะเป็น navigator นะสิ่งแล้วกัน
ผมก็ได้ครับ
อ่ะคว้าไปครับ เนี่ย
นี่คือรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะ
แถบกลางเนี่ยทั้งหมดเลยนี่สามตัวนี้ด้วย
ผมชอบสีส้ม โอ้รถคนตกปลาไม่เหมือนกันทุกคันเลยนะ
โอ้ครับ
อะไรต่ออะไรเยอะหมดเลย โอ้ผมเอาน้องไปตอน
<laughs> นี่ ผมเอาไปใส่ไปแล้วมั้งนอนใส่เปล่าไปแล้วมั้ง ใส่ไปแล้ว <laughs> เอาวนวนก่อนก็ได้ครับถ้าเกิดผมเอามอเตอร์ไซค์มาอีกคันหนึ่งจบแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามัน จะเป็นนั่นแหละบอลอันนั้นแหละ
ได้ครับลองดูได้ มาครับ โอเคครับ มิ้นท์ สาระลัวร์ครับวันนี้
Featuring กับครูสิงห์
ปุ๊บปับทัวร์ครับมา featuring กับครูสิงห์ Fishing ครับนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อยู่ๆก็ทักมาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันนี้น่าจะไปถึงนะครับผมเตรียมตัวไม่ทันเลยทีเดียวเชียว วันนี้มาลุยตะลอนตีปลาคองนะครับก็พอดีมา แล้วก็มาเอารถตัวแรง อย่างที่เห็นมากันเมื่อกี้ มาสองคนซ้อนสองมา เอาครับ จะขนาดไหนวันนี้เดี๋ยวไปดูกัน คนดันน้ำ ไม้เดียวดันน้ำใส่เลยอะ ม้วนน้ำมาเลยครับ ใช่ครับยังไม่กัด ใช่ครับใช่ใช่ใช่ โหดันน้ำใส่ตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้นะสิ มันไม่เอาแต่ดันน้ำมาน้ำมูลวุบมาเลย แล้วก็วกกลับโอ้โห เก่งข้อมือรอแล้วอะ โอ้โหดันน้ำผมออกมาเมื่อกี้เหมือนกันเมื่อกี้เนี้ย มันยังไม่กัด แล้วสิอย่าลืมตั้งคันไว้นิดๆนะครับ โดนแล้วเหรอ โอ้โหอะไรของแท้ หุยใสดีเลยสิท่านะ โอ้ เอาแล้วได้นึ่งแล้ว โอ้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 จะช็อกกันนะจะช็อกกันเดี๋ยวคันหัก
โอ้โห
เรียบร้อย
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
อุ้ยนี่ของแท้
นี่ครับผม
ขอดูเยอะหน่อย วิสเปอร์ ผลงานนักสิ่งนะ
ครับผม
ผมจะโดนชิคกับงานนี้แหละ
สวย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 ครับสวยสวยเลย
โอเคโอเคมีแต้มแล้วรอด
สวยสวยเลย มีแต้ม รอดครับรอดครับ
ผมตีไปทีแรกกัดปุ๊บวัด ลากมาลุด ผมบอกโอ้ยยาวเลยกว่าจะกัด ตีไปซ้ำอีกทีกัดตุ้มเลย กัดเลย นึกว่าจะไม่กัด
เนี่ยสุดแล้วนะเบรกอะ เนี่ยดึงไม่ออก
ส่งเลยครับ รถคันส่งไปเลย นะสิ่งระวังนะครับ นี่ไง ลุดลุด โอ้โหอะไรอ่ะ
ของน้ำวิ่งซะแล้วเมื่อกี้
ไอ้บ้า โอ้โหดูดิ เบรกก็ไม่ได้ตึงคันก็ไม่ได้แข็งอ่ะ เฮ้ย กำลังบอกอะไรนะสิ่งเมื่อกี้นี้มันตุ๊บตุ๊บไม่โดนผมก็เลย <laughs> แต่ยังมีสตินะกด speed spool ปล่อยมันวิ่งเห็นไหม เข้านี่กัดละมุดเข้าทายานี่ โอ้ย กัดโดนแล้วครับทุกคน ฝ่ายวิ่งเลย ปีไหน กลับมา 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 ออกมานี่ ออกมา ออกมานี่ ออกมา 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 มา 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 ซุป อมมิดเลย เดี๋ยวคันหัก มันกัดใกล้ครับต้องลดขันแล้วก็กด free spool นะครับ โอ้ย เฮ้ย นี่ครับ วิสเปอร์สีดำ เจอ ช่องมันต้องมีตัวผมคิดว่ามันต้องมีตัวแล้วมันก็กัดผมผิดทีหนึ่ง นะครับกัดผิดทีหนึ่ง แค่นนะครับขยี้ ทีแรกไม่โดนผมดูว่าตัวมันต้องใหญ่แน่เลย นี่ครับ สายแขน งัดลอยๆไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างบนผิวมันมี พวกขยะพวก อะไรนะ ผักบุ้งผักลอยเหนียวๆเต็มเลย พอมันกัดแล้วมันลากครับต้องงัดสวนดักทางเดินออกมา เรียบร้อยครับได้ตัวไม่โดนแซวแล้ว ไม่งั้นวันนี้โดนแซวเละแน่ผมอะ ครับเดอะแก๊งยิ่งจะแซวอยู่ ถามว่ามันก็ดีคนละแบบ ไอเนี้ยมันจะยางจะ
ยังสาย
soft กว่า
กัดตรงนี้ปากเปิดเลยเนี่ย
ฮะ
กัดปุ๊บเปิดเลยนะตัวนี้
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วกัดตัวนี้กัดคือกัดโดนเบ็ดเลย
ใช่ใช่
เพราะว่ามันไม่มีใบหลิว
ถ้าเกิดอมเข้าปุ๊บเข้าคอเลย
ใช่
เอาเหยื่อไปใช้ให้เหยื่อไปเลยคนละ5 ตัว ลุ้นไปซุ่มไปเดาไปเฮ้ยกัดกัดโดนสิ กัดโห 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 กระเด็นเลย
ดูครับ หน้าหงายครับ
<laughs> เดี๋ยว
20
สิงวัดเป็นชะโดเลย
วัดลอยครับผม
โปรโตไทป์ครับ รุ่นนี้ส่งต่อให้นะสิงห์ไปทำแบรนด์แล้วนะผมพักก่อน
ครับผมต่อไปจะเป็นของครูสิงห์ Fishing นะครับตัวนี้
โอเค
action นี้ เราชมนะครับเร็วๆนี้
จัดไปจัดไป
ครับผม
ครับไม่กัดตีละ เอ้า อยู่เฉย เฮ้ยปลาอะไรอะ
ชอบนะ
ไม่รู้ครับ เฮ้ย
อยู่เหรอ
แปลกๆว่ะเดี๋ยวผมเดินไปห่าง ปลาอะไรวะ ช่อนโอ้โหช่อนน้อยเอ้ย ฮะห้าวตะเล็กเลย นี่
ตกน้ำกัดเลยโคตรโหดอะ
ไม่ถ่ายรูปแล้วกันตัวนี้ ปลดแล้วปล่อยเลย นู่นน่ะขึ้นอยู่นู่นเห็นไหม แม่หน้าก็ดีไปกว่าเนี่ย ตกใจ ก็โดนปลาเขาแล้ว ใช่
ไม่น้อยหน้ากันนะ ได้ตัวเล็กก็ได้ตัวเล็กเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวน้อยหน้ากัน
ได้ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
<laughs>
ไซส์ที่เท่ากันเลย
พอเหมือนกันเป๊ะ สรุปคนตายบาปน้อยสุด
ใช่
ถ้าจะมองแล้วเอ้า หู ผมงงอยู่เดี๋ยว อะไรผมก็ยืนตีตั้งหลายไม้
โอ๊ย มันไม่ได้ <laughs> จะด้วย
เอาแล้ว ตรงยืนตรงท่อครับแล้วดึงถอยมา ยกให้ลอยครับโอ้โห
10 20ครับไม่กลัวใครครับผม นี่ครับผม ทีเด็ดครับอยู่ทุกตัวแน่นอนส่งนิดนึง กัดปั๊บส่งนิดนึงนะฮะ
มีคนชอบตัวนี้เอาไปทำแบรนด์ตัวเองซะแล้ว
ถึงก็ยึดแบรนด์ครับผม
<laughs> โอเค ยึดเลย
ถึงก็ยึดครับผม
บอก นามินไม่ทำใช่ไหมผมทำเอง <laughs> โอเคครับส่งต่อ ตัวนี้ให้นักสิ่งไปคิดชื่อเองแล้วกัน
นี่ครับผม
เดี๋ยวก็เจอที่
เดี๋ยว FC ช่วยกันคิดชื่อให้หน่อยครับอยากได้ชื่ออะไรดี
โอเคโอเคครับ
ครับผม เป็นไงบ้างพี่
โหดีเกงยีน มีหมวกกันน็อกโอ้โห ฝาครอบหมวกน็อก โอ้ยกระชั้นชิดเลย
ดีไม่ได้มาเร็วมากด้วย
มาเรื่อยๆนะพี่
มีเจ็บตรงไหนหักตรงไหนไหมครับพี่
อ๋อไม่เป็นไรพี่
แล้วก็ถลอกสี
เซ็ง
เดี๋ยวไปทำแผล
ไปหาหมอก่อนครับ
ไปหาหมอทำแผล
ผ้าเหมือนนึกว่ามันนอนอยู่เมื่อกี้
อันตรายหมาเนี่ย
โอ้โหมันเดาใจไม่ได้ไง
ใช่ผมก็เคยโดน
เดาใจไม่ได้เลยหมาเนี่ย
ขับรถไหวไหมพี่เนี่ย
ฟาดคอไป
ก็ทะลอกครับ
ไม่รู้ว่าตัวสีอะไรอ่ะ
สีขาวๆน้ำตาล
สีน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลเหรอ
ขาวๆลายน้ำตาล
ปลาหนูสีดำ
ไปนู่นละ
ไปนู่นนะโอ้บ้านนู้นแน่เลย นี่เชื่อบ้านหนูพาลูกชายหนูเลาะตกปลามา ชอบตกปลาเหมือนกับพวกพี่เลยอะเลาะมาเรื่อยเลยเป็นนู่นในทุ่งเลยจ้า
อืม อืม
เป็นคนเป็น
ก็นิดหน่อยพี่ทะเลาะกัน
ขับรถไหวนะงั้นผมไปก่อนนะพี่
ไหวพี่ ได้พี่ครับ
ค่อยๆไป
บ้านจะดมฝั่งโน้น ไปไหวไหมพี่ได้ปะ
เราสตาร์ทรถดูกี่ทีแล้วสตาร์ทได้
ฟาดเคาะพี่ฟาดเคาะ
คือน้ำมันมันไปเข้าตัวที่
พรุ่งนี้หวยออกนะ
โอเคครับพี่ดีครับ
ครับผม
โอ้
ฟาดเคาะไปแล้ว
ค่อยไปครับค่อยไป
ผม เจ็บแทนเลยรู้สึกอะ
เนี่ยรถนี่อยู่นี่
อ๋อพี่เห็นเลยเพราะว่าพี่ตกไปอยู่ตรงนี้
เซ็งเลย
กำลังมาพอดีครับกำลังมาพอดีส่วนกันพอดีอะ
ฟาดเคาะเลยพี่
เจพี่
ครับ
ห่วงรถมากกว่าห่วงตัวเองอีกอะ
เพิ่งเสร็จด้วยรถเนี่ยเพิ่งจะทำมาเสร็จ
อ๋อ
โอเคครับคลิปวันนี้คงจะไม่ยาวมากเอาสัก10 นาทีก็พอนะบอกตัวเอง
บอกตัวเอง
<laughs> ตัดคลิปยาวตลอดคนดูจะเบื่อนะวันนี้ไปกันแล้วสิ่งครับได้สนุก
ครับผม กับปัญหาครับวันนี้
แล้วก็ แบบ ต้องถ้าใครดูแล้วก็น่าจะนะถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพอดี เป็นทริปปุบปับนะไม่ตั้งใจจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะไปข้างทางด้วย
ใช่
เราตั้งใจจะไปตีไปบ่อ
ไปลง บ่อ
แล้วบ่อไซส์บอกว่าถ้าเจอตัว2 โลแน่นอนแต่บังเอิญ
แหตะข่าย
<laughs> ลงพอดีเลย
เต็มเลย
ว่าเราจะมาปุ๊บผมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนทันหันแล้วโชคดีนะได้ตัวแรงนะครับวันนี้แหวนตัวแรงกันไปก็ได้มันครับก็แก้เกมกัน ทุกลูกอ่ะ ดีนะมีอุปกรณ์ติดมา
สนุกสนุกครับวันนี้สนุก
โอเคครับยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนละครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย